กิจกรรมเปิดใหม่ เขาเล่นยังไงหรอ ไม่รู้สิครับ กิจกรรมเปิดใหม่ แต่ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าเขาเล่นยังไง มันสามารถเล่นได้นะฮะ กิจกรรมเปิดใหม่นั่นเองฮะ กดที่ของขวัญ มีแมปให้เลือก กิจกรรม มีละ กิจกรรม นี่คือกิจกรรมครับ เราสามารถเอาอะไร กิจกรรมกล่องโชคดี เราสามารถเริ่มได้ เริ่มปุ๊บ เราจะให้สุ่มนั่นเองฮะ อ่า อย่างเส้นผมสุ่มตรงนี้ อ่า จะได้อะไร โอ้โห โอเค อ่า ได้อันนี้นะฮะ อ่า กดไปต่อ แล้วก็ อ่า เอาอีกรอบนึง หน้าตัวเดิมแล้วฮะ อ่า ถ้า ถ้า ถ้าเราไม่อยากเล่นต่อเราก็กดคำว่า พอแค่นี้ อ่า รับราง รับราง วักและออกฮะ โอเค ยินดีด้วยคุณเปิด กล่องสุ่มโชคดีทั้งหมด สำเร็จนั่นเองฮะ มา เราก็สามารถเล่นใหม่ได้ฮะ อ่า เปิดโค้ดให้เปิดใช้งานหรือใช้โค้ดของเรานั่นเองนะฮะ อ่า โบนัสเปิดแจ้งฟรี มีโค้ดราคาได้ ครบ ของขวัญวันหยุดนั่นเองฮะ มาที่โบนัสฮะ รับรางวัลฟรีไปเลยฮะ ข้ามไปที่ อ่า ต้องเติมอันนี้นะฮะ ให้สนใจ ให้สน ใครสนใจก็มาสามารถมาได้ นะครับ กำลังเอาของขวัญฮะ มี มีสกินเรื่องมากมาย อ่า อย่างเช่น ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ผมเพิ่งซื้อไปนะฮะ ผมเพิ่งซื้อไป อ่า เข้ามาเนี่ย อ่า ตอนนี้ อันนี้มันแบบอันนั้นนะฮะ ตอนนี้ผมยังอันนั้นไม่ได้นะฮะ ดังนั้นอันนี้ก็อันนี้ไปก่อนฮะ มันมันมันพอใช้ไม่ได้ฮะ ส่วนต่อไปขั้นส่วน นั่นเองฮะ ไปรับฮะ หรือรับกรรม แบบ ได้นะฮะ อันนี้เป็นสัตว์ขี่นะฮะ มีหลายอันให้เลือกเลย อย่างเจ้าตัวนี้น่ะ มันต้องใช้ตัวเนี่ยแปดสิบอัน แต่ตอนนี้ยังมีศูนย์ อันนี้สามร้อยนี่สามร้อย ถ้าใครไม่รู้ลองกดรับ อ่า มันก็บอกว่า ไอเทมปลดล็อกครับ เล่นปลดล็อก รับได้ จากสุ่ม สัตว์เลี้ยง โปรดซื้อใน ปริศนาที่เหมาะสมเพื่อความบันเทิง อ่ะ ไปรับฮะ ให้เราดาวน์โหลดก่อนฮะ มีแค่นี้แหละ โฆษณาดูฟรีทางใจรายวัน แค่นี้แหละ บาย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้วินิโว ภาคภาษาลาวด้วย บาย